สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะครับสำหรับเมื่อวานก็เป็นวันที่ 6 นะครับพี่น้อง ใครได้ชมมั่งครับ วันที่ 6 น้องต้นข้าวก็ได้ไปทำการแสดงที่งานพระนครแฟร์นะครับ กรุงเทพนะครับ เขตบางเขนนะครับ พี่น้องใครได้ดูมั่งครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ บอกเลยบรรยากาศนี่เปียกปอนกันทุกคนนะครับ น้องต้นข้าวไปกรุงเทพทั้งทีฝนก็ดันตกอีกครับพี่น้องเอ้ย แต่ FC ที่ไปรอชมน้องต้นข้าวก็ ไม่ยอมหนีนะครับ ยังกางร่มรอดูจนน้องต้นข้าวแสดง จบนะครับพี่น้อง นานๆครั้งจะได้ไปทำการแสดงกรุงเทพแต่ฝนก็ยังตกนะครับ พี่น้องก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ FC ทุกคนก็ประทับใจนะครับแอดมินก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า FC ก็หนาแน่นจนน้องแสดงจบนะครับ พี่น้อง แล้วน้องก็ได้มาลัยเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้มงกุฎด้วยครับพี่น้อง แอดมินก็ได้ติดตามดูนะครับ ทางไลฟ์สด ก็ เห็นถึงพลังของ FC ที่ สนับสนุนน้องนะครับ ถึงแม้ว่าน้องยังไม่มี เพลง เป็นของตัวเองนะครับ ยังไม่ออกซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเอง แต่ก็มี FC แฟนคลับให้การสนับสนุน อย่างมากมายนะครับ แอดมินก็เชื่อว่า อีกไม่นานนะครับถ้าน้องมีเวลาว่างน้องก็คงจะ ได้ทำเพลงของตัวเอง ออกมาสักเพลงสองเพลงนะครับ พี่น้องมาให้ FC ได้ฟังนะครับ แอดมินเองก็จะรอชมนะครับ ว่าน้องต้นข้าวเมื่อไรจะมีเพลงเป็นของตัวเองสักทีนะครับ พี่น้อง แอดมินก็มีเรื่องราวมาฝากเตือน FC อยู่หนึ่งข่าวนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นกระแสอยู่พอสมควรนะครับ ผู้ที่เขาไปชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าว2นะครับ พี่น้อง ก็อย่าดูดคลิปออกมาเผยแผ่นะครับ เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์มีความผิดทางกฎหมายนะครับ ถ้าเราดึงคลิปออกมา ดูดคลิปออกมาเพื่อมาทำการค้าเพื่อสร้างกำไรนี่มีความผิดนะครับ พี่น้อง ก็ฝากเตือน FC ทุกคนนะครับ ออกกันหรือยังครับพี่น้อง ส่วนแอดมินก็ได้เขาไปชมแล้วนะครับ แอดมินชอบมากเลยนะครับ ใน ช่วงที่น้องต้นข้าวใส่ชุด สีขาวนะครับ เป็นกระโปรงยาวนะครับ สีขาวมันดูเหมือนตุ๊กตาดีครับพี่น้อง ใครได้เข้าไปชมนะครับ ก็บอก เรื่องราวความประทับใจคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ แอดมิน อ่านทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้อง แอดมินก็เชื่อว่าหลายๆคนของ FC ช่องข่าวชาวบ้านก็คงจะเข้าไปชมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟัง โปรแกรมงานของน้องต้นข้าวกันเลยดีกว่านะครับพี่น้อง สำหรับวันที่ 7 นะครับ งานรำลึกสายัณสัญญานะครับ วัดป่าเลไลกรุงเทพเด้อพี่น้องอุ้ย สุพรรณบุรีครับพี่น้อง คืองานวัดงานของสายัณสัญญารำลึกสายัณสัญญานี่ก็จะจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีศิลปินไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลาง ก็จะมาร่วมงานกันแบบคับคั่งนะครับพี่น้อง พูดง่ายๆว่าถ้าใครเป็น FC ที่อยู่แถวสุพรรณเนี่ย จะได้พบเจอกับศิลปินหลายคนมากเลยนะครับที่จะมา ร้องเพลงทำการแสดงงานรำลึกสายัณสัญญาเนี่ยครับ บอกเลยเขาจัดกันเป็นประจำทุกปีนะครับ แอดมินก็อยากมีบ้านอยู่แถวนั้นนะครับเพราะว่าแอดมินเป็นคนชอบดูครับดูคอนเสิร์ตนะครับพี่น้อง ส่วนวันที่ 12 นะครับก็เป็นตลาดศรีเมืองนะครับราชบุรีเด้อพี่น้อง FC ชาวราชบุรี งานนี้บอกเลยว่า ไม่ควรพลาดนะครับ แต่เท่าที่แอดมินได้ดูโปรแกรมของน้องต้นข้าวนะครับ ราชบุรีในเดือนนี้ เยอะมากครับบ่อยมากเลยนะครับน้องต้นข้าวมีคิวไปทำการแสดงที่ราชบุรีนี่ เยอะมากครับพี่น้องแต่ทางภาคอีสานก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ส่วนโคราชเองก็เกือบจะมาถึงแล้วครับตอนนี้มาถึงสระบุรีแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงโคราชครับพี่น้อง ส่วนวันที่ 13 นะครับ ชุมชน จีนแคะนะครับห้วยกระบอกอำเภอห้วยโป่งจังหวัดราชบุรีเด้อพี่น้อง ราชบุรีนี่บ่อยนะครับบอกเลยว่ามีอยู่ 4-5 งานนะครับโปรแกรมเดือนนี่ บอกเลยว่า FC ชาวราชบุรีนี่ดูกันตาแค่นะครับพี่น้อง วันที่ 8 9 10 11 น้องต้นข้าวมีสอบนะครับ มี FC ได้คอมเมนต์มาบอกแอดมินนะครับแอดมินก็ต้องขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่คอมเมนต์มา บอกแอดมินนะครับว่า วันที่ 9 10 11 น้องต้นข้าวมีสอบนะครับน้องก็เลยจะไม่ได้ทำการแสดงอยู่ 3-4 วันนะครับ ก็ขอบคุณ FC เป็นอย่างมากนะครับ ที่แจ้งข่าวให้แอดมินแอดมินก็จะแจ้งข่าวให้ FC ท่านอื่นๆได้รับทราบนะครับ เราก็จะไม่ได้เห็นน้องต้นข้าวไป 3-4 วันนะครับพี่น้อง ก็ชมกันอีกทีก็วันที่ 12 นะครับ 12 13 14 15 ยาวๆเลยนะครับ ครับท้ายคลิปนี้แอดมินก็ จะขอนอกเรื่องสักหน่อยนะครับ ในขณะนี้ประเทศไทยก็ มีนายกคนใหม่แล้วนะครับก็คือนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับ จากพรรคภูมิใจไทยนะครับพี่น้องก็ถูกตั้งฉายาว่านายกเรือแป๊บนะครับ ก็คือแป๊บเดียวนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะแป๊บเดียวหรือกี่ชั่วโมงก็ช่างนะครับถ้าคุณตั้งใจทำงาน แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แอดมินก็เชื่ออย่างยิ่งว่าคุณก็จะได้รับเลือกเขามาใหม่อีกคือเก่าแหละครับ คุณก็อาจจะได้เป็นนายกในสมัยหน้าก็ได้นะครับพี่น้อง แต่ถ้าคุณ จะเป็น4 ปี 5 ปี 10 ปีแต่ไม่มีผลงานเลย มันก็ไม่มีความหมายแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นแป๊บเดียวหรือนานกว่านี้ ถ้าตั้งใจทำงานมีผลงานก็เชื่อว่าจะต้องมีคนเลือกคุณเข้ามาทำงานนะครับแอดมินก็ขอพูดย้อนไปย้อนมาสักหน่อยนะครับเพราะว่าแอดมินก็รู้สึกว่าหดหู่เหลือเกินนะครับกับรัฐบาลที่ชุดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง ไม่ได้ทำประโยชน์ตัวตรงอะไรเลยนะครับ ก็จักจะว่ายังไงดีนะครับ สำหรับเรื่องการเมืองก็คงจะพอแค่นี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ก็อย่างที่เราเห็นล่ะครับพี่น้อง ครับท้ายคลิปนี้แอดมินก็มีภาพบรรยากาศของน้องต้นข้าวไปทำการแสดงที่ พระนครแฟร์นะครับบางเขนกรุงเทพก็ได้พูดกล่าวขอบคุณ FC แฟนคลับนะครับถึงแม้ว่าฝนจะตก ก็ยังมากางร่มรอชมน้องต้นข้าวนะครับน้องต้นข้าวก็ได้กล่าวขอบคุณครับ FC แฟนคลับนะครับพี่น้อง ไปชมกันเลยครับพี่น้องว่า บรรยากาศเป็นยังไงครับ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะแล้วก็ ช่อดอกไม้นะคะ เยอะมากๆเลย กรุงเทพมหานครจ๋า กรุงเทพจ๋า ขอเสียงดังๆให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวรับรางวัลก่อนสักนิดนึงคุณแม่ยืนรอนานแล้วโอ้โหเกรงใจมากๆนะจริงจริงๆเกรงใจตั้งแต่เดินขึ้นมาบนเวทีแล้วตั้งแต่มาถึงงานแล้วด้วยซ้ำนะคะเพราะว่า ฝนเนี่ยตกใช่ไหมคะหนูรู้สึกเสียใจมากแล้วก็ค่อนข้างล่าช้าไปนิดหนึ่งนะคะต้องขอประทานอภัยด้วยมากๆนะคะอุ้ยนาฬิกา ขอบคุณค่ะ แกะใส่เลยดีไหมคะเนี่ย ขอบคุณค่ะก็แจงหางหูลูกที่เก็บไว้ให้หนูนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วหนูขอไปคืนสักนิดหนึ่งนะคะโอ้ แม่ระวังนะคะมันลื่นมันลื่นขอบคุณค่ะ แล้วหนูขอ ขอบคุณค่ะ แต่หนูขอไปคุยสักนิดนึง ค่ะ แม่แม่จ๋า ดังอีกดังกว่านี้แม่แม่จ๋า มารอดูต้นข้าวใช่ไหมจ๊ะ เสียงดังๆอีกทีจ้า โอ้โห สิ่งแรกวันนี้ที่หนูอยากจะพูดนะคะก็คือหนูเป็นห่วงนะคะสุขภาพของพ่อแม่ทุกๆท่านทุกคนเลยนะคะยืนตากฝน รอดูหนู ทำให้หนูรู้สึกว่าการร้องเพลงของหนูเนี่ยมันมีคุณค่ามากนะคะหนูต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆพ่อแม่ทุกท่านเลยนะคะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ ดูชุดพวกแม่ๆโอ้โหเตรียมพร้อมมากขอบคุณมากๆนะคะนี่แม่ๆจ๋า เดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วสระผมด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่สบายเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเหมือนหนูเลยเป็นหวัดนานมากพอเสียงจะหายนะคะตอนนี้ก็เกือบจะ 100% แล้วนะคะเสียงเพราะหรือยังคะแม่จ๋า เพราะแล้วนะ แต่หนูแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดนึงดีกว่านะคะ ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนชั้น 68 สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้หนูก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะขอเข้ากรุงสักวันนะคะ ได้ไหมจ๊ะ หนูเคยมากรุงเทพแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่วันนั้นรู้สึกเสียใจมากเสียใจมากๆจริงๆนะคะหนูไม่สบาย ก็เลยร้องเพลงได้ไม่เต็มที่นะคะแต่เชื่อไหมคะพ่อแม่ ชาวกรุงเทพมหานครต้อนรับหนูดีมากๆช่วยหนูร้องเพลง ค่ะอะไรนะคะ ค่ะได้เลยเดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ ต้องขอย้อนไปก่อนเมื่อวันที่หนูมาคราวที่แล้วนะคะหนูไม่สบายแล้วหนูก็แบบว่าร้องได้ไม่เต็มที่นะคะหนูก็พ่อแม่เนี่ยช่วยหนู วันนี้ฝนตกพ่อแม่ก็ยังอยู่ยังให้กำลังใจหนู เสียงปรบมือให้กรุงเทพมหานครหน่อยจ้า